เจ้าคุณมันมันมนานมันหล่อเบิ่งดอกไม่งามขนาดตอนนั้นมันดอกบดไอดอกหยูบไปแล้วนี่มันดอกไม้สวยๆเลยนี่ต้นนี้งามเหมือนรูปหัวใจเลยบ้านหูเลยทั้งสองขางามขนาด้างนั้นบรายต้นทางนี้หลายๆล suối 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 xa Sao xa xa suối đi ดอกไรทอง

ีทุกคนพอข้องแบ่บ <laughs> เคยกินไหมที่บ้านเขาเคยกินน,นั่นก็คือหมักพางาหรือหมัก้ังยูง้บนเขาเอ,อ้ยมือเจาเนาวออกมันดึงดูบกกาลงทางล่างนี่ดึงเลย ดึงมาตึงจะพาวหักตัวนะ่ะเก็บก่อนเก็บตัวน,น,นดึงดึงนี่นเก็เอาตแก้ายบริษับเด้อเอานอนเออนี่นนี่นตัวนี้สนางนะเอาเลยอ,อีกออันนึงอ่ะาเลยคุนะล้ค เดี๋ยวกนสบายดีทุกคนหลังจากข้ามาแต่ไปเบิงดอกไม้นะ้อไปขี่รถเลาะลินแบบเก็บกระทิ้นในว่าไปห้าเบิงสมดอกไม้ง,งามมันหนีงานเสมาตำป่าเสพบเนาะขาดอย่างเดียวคือขาดหอยเนาะทุกอย่างโขบไปแล้วมันนีพิเศษในะจักหน่อยนะ อันก็คือเส้นกว๋วยเตี๋ยวนะเส้นกว๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะนี่เัาลวกลวกเรียบร้อยนะคะมันอ่อนๆเอาสีมาตำใส่พร้อมเนาะเพราะว่าเาบ่มีข้าวปุ้นเขาก็เลยเอาเส้นกว๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่แทนเนาะสิมีมักถัว่วน้ำม้แล้วก็หมูยอเนาะมะคุงแล้วก็เครื่องตำต่างๆเนาะพริกกระเทียมเนี่ยเตรียมพร้อมทั้งพริกแห้งพริกดิบเนาะนี่กระเทียมใส่โขลกไปเลยนี่ก็อันนี้เป็น พริกแข้งแล้วกพริกแดงนะใส่3าหน่วยพริกแดงทีแรกอ่ะแบบไปกินแบบเผ็ดๆไปเปลี่ยวนม้นเนี่ก็เลยแบบจัดหนักจัดเต็มจักหน่อยก่อนตำเขาก็ใส่เกลือไปจักหน่อยนะเนาะแล้าก็มาตำเลย เปลือกกระเทียมออกกันนะเพราะว่านี่เปลือกอันนี่ทุกคนทำตำบักผิกแหลกแล้วเนาะเมื่อสิเอาบักถั่วลงก่อนเนาะว่าตำบักถัวกกกงง่วม,มันแตกก่อนได้ค่อยปรุงเครื่องปรุงเนาะแล้วค่อยเอาเส้นลงตำมันแตกก่อน ตำม,มักทัวพ่อแหลกแล้วนะคะก,กระสีเอามักเลลนลงไปกระบีบบักเนาวสมสมลงไปขาดบได้คือนำมคาคั้มเปียกนะ ใส่ปักด่างเล็ใส่น้ำาขามเปียกลงไปสม,สมต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลปี๊ดหนะักใส่ลงไปสะเป็นหวานปเปรี้ยวน้ำตาลปี๊ดใส่น้ำตาลปี๊ดกันเหนียวขนาดเครื่องปรุงต่อไปคือข,ขาดบ่ได้เลยแป้งหนูใส่ลงไปใสร็จไรเสร็จารนะใส่หลายเสรนะ็จไหน เครื่องปรุงต่อไปก็เป็นน้ำปลาใส่หนึ่งช้อน,นตัวมะนีตำหลายก็เลยแบบเครื่องปรุงแบบเนียนๆเลยต่อไปก็เป็นน้ำปลานะแดงใส่ลงไปลาหนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อนน้ำปลาแดงแบบหอมใส่น้ำปลาแดงแล้วก็นยิ่งหัวมันเข้ากันนะำปลนี้ ให้เครื่องปรุงแบบละลายเข้ากันคอยเอาเส้นลงค่ะเ,เทนสำเนีกันยากินได้เป็นกระแสน้หอมๆเต็มเหนียกของปงรุงแหลมเรียบร้อยนะฮาเอาเส้นมะฮุงลงมาเนี่ยสเสิร์ฟไปเส้นมาฮุงลงแล้วเอาหน่อไม้ลงมาเนี่ย มูยอลงแบบหลดมุงโคกเลยกระโยกทุกอย่างมันเข่ากันเนาะมันเสงเซนคอยลงทีหล,ลังนี่คอยๆเนาะเดี๋ยวมันหล่นเพราะเต็มโคกควนขึ้นมาสีสันแต่แสบเฮ้ ເຮົາກໍເອົາເສັ້ນເຮົາລົງນໍ๋วยเตี๋ยว กทุกอย่างกันแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวก็จะไปเทสสถาดกินกันนี่ตำมะขูเขาวแหลวเรียบร้อยนะนี่ตัวกินกับกะหยดพกบุ้งใหญย่ๆกุุ่เรียงเรียบร้อย ทำปลาไปเด้อกินข้าวนํกันกินส้มตํแซ่บๆนี่ฟิะทใหญ่ๆ